ไม่เรียกบวชแล้วกันอย่างนี้เรียกอวดอวดเยอะอวดแพงอวดบ้างอวดมีอวดร่ำอวดรวย อย่างนี้เขาเรียกตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเอาเงินไปซื้อเครื่องมือแพทย์เอาเงินไปให้ทุนการศึกษาเอาเงินไปดูแลคนชราน่าจะได้บุญมากกว่าไอ้ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเนี่ยปลาก็จะสำลักพริกไอ้คนก็อดแม่น้ำก็เสียพูดง่ายๆเสียเปล่าๆเสียฟรีๆบวชจริงๆเนี่ยสองแสนก็เหลือเฟือแล้วร้อยล้านนี่แหม น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าตั้งแต่มีประเทศไทยน่าจะเป็นงานนี้งานแรกที่บวชสูงบวชแพงบวชมากเชื่อว่าลูกพระเจ้าแผ่นดินที่บวชบวชกันมาตะการก่อนเจ้าฟ้าเจ้าชายอะไรเนี่ยก็ยังหมดไม่ถึงนี่แล้วแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ยังจะไปมอบตัวเป็นราชินีเมืองไหน <laughs> มันแลผิดปกติที่เคยเห็นมาเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะต่อแต่นี้ไปก็ขอให้บวชเรียบง่ายอย่างพุทธเจ้าบวชไม่เสียสักบาทหนึ่งและที่บวชกันในบางวัดเขาจะไม่ให้แห่ด้วยนะ เพราะแห่มันคู่กับเห่อ ถ้าไม่เห่อก็ไม่ต้องแห่หรอกบวชเข้าโบสถ์พระอุปัชฌาย์พร้อมพระลำดับพร้อมมีคุณลักษณะให้ดีไม่ผิดกฎหมายไม่ทำอะไรมีคดีก็ค้างก็บวชได้ไม่มีเงินบวชมาบวชที่วัดสวนแก้วฟรีทุกอย่าง